สาม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN Sweden มื้อนี้เราจะมาเก็บ ผักขี้เหล็กฝรั่งครับผม ผักขี้เหล็กฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นผมว่าหญ้าป่านี่แหละหญ้าข้าง ทาง นี่ครับผมมันจะเป็นต้นจั่งซี้พี่น้อง คล้ายๆผักขี้เหล็กบ้านเราเลย เอาไป ยอดมัน เป็นจั่งซี้ครับผมมันจะออกขมๆคือจั่งผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กผักกะเดาบ้านเราครับผม มาเก็บเอาเลยตอนนี้มันกำลังยอดงามครับผม ถอนเอาครับผม เก็บเอาเลยพี่น้องกองเอาครับผม ฝรั่งเห็นก็ ฝรั่งเห็นเขาเจ้าว่าโอ้พวกนี้คือดีแต่ว่ามาหาเด็ดยงเด็ดหญ้า ให้เขาเจ้าครับผม คือฝรั่งนี่เขาคิดว่ามันเป็นต้นหญ้านะครับก็คือเขาจะตัดถิ้มครับผม จะเป็นจั่งซี้ครับ งามครับพี่น้องยอดจั่งซี้ กำลังพอดีพอดีอีแม่เลาอยากกินก็เลย ขับรถผ่านมาแถวนี้ก็เลย มาเก็บ ไปไว้ให้เลาครับผมเพราะว่าจักหน่อยยอดมันก็สิแก่แล้วครับพี่น้อง อากาศดีพี่น้องร้อน เยอะครับพี่น้อง เด็ดเอาเลย เด็ดแล้วเราก็ไปลวกแช่ไว้ถ้ากินกับ ลาบกับป่น งามงามพี่น้อง กรองเอาครับผม คือมันมันสิมีต้นหนึ่งที่คล้ายคล้ายกันเด้อพี่น้อง มันสิ เบิ่งออกถ้าผู้ใดเบิ่งบ่เป็นนี่ก็คือ กินผิดเด้อครับผม อันนี้ต้นนี้มันจะบ่มีขนนะมันจะมีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายคล้ายกันเลยมันจะมีขนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นที่ เอ่อมันบ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่นเดี๋ยวจั่งเดี๋ยวผมหาก่อนครับ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง ตามมาเลย เนี่ยมันคล้ายกันครับพี่น้อง ซั้นผู้ใดเบิ่งแบบไวไวอะต้องเบิ่งดีดี อันนี้มันจะมีขนครับพี่น้อง มันจะมีขนมันจะเป็นแบบ สากๆจักหน่อยอันนี้คือกินบ่ได้ครับผม ต้นที่เราเก็บมันจั่งกินได้มันจั่งบ่มีขน เนี่ยที่เราเก็บมันจะเป็นใบใหญ่ๆจั่งซี้ เบิ่งข้างหลังมันจะบ่คือกัน จะบ่มีขน เราเก็บเอาเลย อันนี้ อันนี้ก็กินได้เด้อครับพี่น้อง หมามุ้ยฝรั่ง แต่ว่าสันสิเก็บนี่ต้องเอาถุงมือเก็บเอาเด้อ บ่ซั้นสันไปเก็บจั่งซี้มันตอดมือเอาเด้อ คันครับผม คันเป็นตาหน่าย ใส่กางเกงขาสั้นจั่งซี้ต้องระวังนะครับ ไปถือจั่งซี้โอ๊ย คันแล้วพี่น้องเอ้ย เกา มันปานหยังแหล้ว แสบขาไปทั่วทิศทั่วแดน ผมเราก็เก็บเอาเลย งามอีหลีพี่น้องต้นนี้ แฮ่งเก็บมันก็แฮ่งแตกยอดจั่งว่าครับ กองเอา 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 เอายอดงามๆครับผม เดี๋ยวกลับไทยผมจะขุดเอาไปปลูกบ้านเราอยู่ มันแซ่บดี มันบ่ขม มันบ่ขมคักคือจั่งผักกะเดาบ้านเรา มันขมอำลำพอดี งามงามพี่น้อง โอเคครับ ก็มารีวิวให้เบิ่งผักขี้เหล็กฝรั่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนเดี๋ยว สันมีหยังแบบน่าสนใจหรือจั่งใดเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากสวัสดีครับบ่าวอีสานไปก่อนครับผม บ๊ายบาย